ครับกราบธรรมสวัสดีครับอันนี้ลุงพิมพ์จิตอาสาตอกเส้นนะขอรับวันนี้ก็ถือโอกาสมาปรับสังขารก็ได้รับความเมตตาจากลุงบ๊อบนะครับท่านเป็นประธานมูลนิธิบ๊อบอาเชอร์นะครับทางไกลนานาชาติอันนี้ก็เป็นน้องเอื้องนะครับหมอน้อยตอกเส้นลูกศิษย์พระอาจารย์พระมหาสีไพรโรงเรียนตอกเส้นสีไพรรุ่นสี่นะครับอันนี้พระอาจารย์ท่านให้ทุนมาเรียนท่านให้โควต้าน้องทางโรงเรียนบ้านโคกถาวรมาสี่ท่านนะครับตอนนี้ก็ห้าปีแล้วปัจจุบันน้องเอื้องนะครับปิ่นธิดาสานนท์นะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สองนะครับมหาลัยราชภัฏอุดรธานีสาขาวิทยาศาสตร์เพื่อการกีฬานะครับก็ตรงตามที่ลุงบ๊อบท่านแนะนำว่าอีกหน่อยนะครับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหรือว่าการดูแลผู้สูงวัยหรือว่านักกายภาพเนี่ยก็น่าจะเป็นทิศทางที่ดีที่จะดูแลกัลยาณมิตรนะครับ อันนี้เป็นศาสตร์ตอกเส้นประยุกต์นะครับอุปกรณ์ก็คือเครื่องเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับมาดัดแปลงใส่หัวไม้เข้าไปหลักการทำงานก็เหมือนกับตอกเส้นนะครับการสั่นสะเทือนอันนี้ลุงบ๊อบท่านอายุเก้าสิบกว่านะครับก็ถือว่าเป็นงานละเอียดสิ่งที่จิตอาสาและก็ทีมงานลุงพิมพ์ทำก็คือคณะศรัทธาที่ไม่เลือกที่จะผ่าตัดถ้าเป็นศาสตร์ตอกเส้นเห็นไหมครับ หลักการเดียวกันนะฮะอันนี้นะครับ เราก็นำมาประยุกต์ใช้ก็คือเนี่ยนะฮะกดทีนะมันไปยี่สิบป๊อกแล้วครับแรงสั่นสะเทือนมันก็จะทำให้เก็บงานละเอียดขึ้นนะครับแล้วก็เวทนาเกิดจากลุงบ๊อบท่านน้อยกว่าตอกนะฮะอันนี้เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่เส้นเรื้อรังเป็นมานานสะสมมานานทั้งชีวิตนะครับแล้วก็ผู้ที่เกิดอุบัติเหตุนะครับเป็นหนักๆอันนี้ลุงบ๊อบท่านประสบอุบัติเหตุนะครับก้าวลงบันไดร้านกาแฟแล้วเข่าทรุดเนื่องจากทางต่างระดับก็เลยเอ็นเข่าฉีกด้านซ้ายได้รับการผ่าตัดหมอฉีดยาให้ที่เข่าแล้วก็ทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็นัดไปผ่านะครับแต่ลุงบ๊อบเลือกที่จะตอกเส้นนะครับเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับตอกครั้งเดียวเช้ามาท่านก็ปั่นไปทานอาหารได้ที่ห้างพาราไดซ์แล้วเมื่อสองปีนะครับกระดูกคอนะครับ แอล สี่ แอล ห้า แอล หก คุณหมอบอกว่าเสื่อมทรุดแต่เส้นประสาทคุณหมอจะผ่าก็หลายแสนท่านไม่เลือกผ่าก็บอกเช็ดจือให้ลุงพิมพ์มาคลายเส้นให้พอคลายเส้นนะครับเส้นเอ็นกล้ามเนื้อที่มันหดรั้งลุงบ๊อบก็คุณภาพชีวิตดีขึ้นคราวที่แล้วก็ครั้งเดียวก็ไม่ได้ผ่าเลยนะกระดูกคอไม่ได้ผ่าเลยจนทุกวันนี้ตอนนี้พอเราปรับสมดุลโครงสร้างร่างกายให้ท่านแล้วเนี่ยการสมดุลร่างกายจะดีขึ้นท่านจะทรงตัวได้ธรรมชาติขึ้นคุณภาพชีวิตท่านจะดีขึ้นเป็นลำดับเลย อีกวันหนึ่งก็ปั่นจักรยานได้ท่านก็เป็นหนึ่งในคณะศรัทธานะครับที่ให้ความศรัทธาเชื่อมั่นนะครับศาสตร์ตอกเส้นประยุกต์โดยเฉพาะท่านมีทีมตอกเส้นของมูลนิธิบ๊อบอาเชอร์เลยนะครับโดยท่านเป็นประธานช่วงที่ไปปั่นจักรยาน หนึ่งพันห้าร้อย โลที่เยอรมันนะครับท่านก็ให้ลุงพิมพ์นะครับไปเป็นสตาฟนะครับตอกผ่อนคลายให้กับนักปั่นที่เขื่อนแก่งกระจานนะครับ